ต้องสาริกาแล้วค่ะ
โอ้สวัสดีเรามาอีกแล้วนะครับ
เราได้มากับยอดเหมียว
มาใครนะครับ
ก็มากับยอดเหมียว
โอ้มากับย่าพาย่ามาเที่ยวน้ำตกนะคะ
เออมาพยามาเที่ยว
เดี๋ยวไปซื้อบัตร
อ่ะจุ๊บจุ๊บเอาข้างข้างหนึ่งข้างหนึ่ง
ป้าไปไหนครับเนี่ย
เล่นน้ำ
เล่นน้ำ
จะเล่นได้แล้วมันหนาว
<laughs> เออแดด
วันนี้วันที่เท่าไหร่
วันนี้วันที่อะไรครับ
19 พฤศจิ
กาปจิอากาศเริ่มเย็นแล้ว
หนาว ปีนี้หนาวมาเร็ว
เดี๋ยวเราไปดูซิ
อันนี้ใบไม้ใช่ไหม ใบไม้ใช่ไหม
เด็กเสียเงินหรือเปล่าเราไปดูนะ
สูงอายุไม่เสีย
ไป
บอกผู้สูงอายุฟรีนี่เห็นไหม
ผู้สูงอายุไม่เสียนะ
ถ่ายรูปไหม ถ่ายรูปมาถ่ายรูป
ได้
เดี๋ยว
โอเค
มันได้นั่นมันหรือเปล่า
โอ้ตรง ชิมก่อนลูกหนึ่งนอน
เอาดูให้หน่อยจ้า
อ๋อมีแห้ว ดูแห้ว
มันเป็นแค่แก้วเหรอมันเลยหรือมันกรอบ ฮะ
มันกรอบๆ ดูแห้วแก้วละ30 บาทเดี๋ยวเราไป โอ้ดูย่าหลานก็อยู่ตรงหัวใจแล้ว เดี๋ยวไปถ่ายรูปกันตรงนู้น ห้องน้ำอยู่นี่ ทำอะไรกันครับ รอแป๊บนึงนะครับถ่ายรูปก่อนครับ วินครับ
ขอดูหน่อยว่ามีเพชรหรือเปล่าไม่มีเพชรจะกินให้
โอ้ยตรงนี้ไม่มีเพชรหรอกลูก นี่
ในน้ำมีใช่ไหม ในน้ำจะมีใช่ไหมแม่
ใช่
ไปตรงไหนตรงไหนตรงนี้ตรงนู้น
ขึ้นไปข้างบนนู้นดีกว่าหรือว่าจะตรงนี้แหล่งนี้
ไม่เหยียบไม่มีค่าเลย
เหรอ
นั่งเหยียบบนหิน ไม่งั้นเราจะตาย
น้ำตกชั้นหนึ่ง
ไปตรงไหนแม่
นั่งทำอะไรครับเนี่ยชมวิวพอแล้วครับขึ้นเลยครับไปเลย ไม่ได้เลย ป้า
ได้ไม่ได้
ได้สินี่
เร็วทางนี้เร็วนี่
เดี๋ยวเราไปเล่นชั้นตรงนู้นดีกว่า
จะเล่นเหรอ
ไม่เป็นช่วยถือขวดนะ
นั่งเล่นไปนั่งเล่น
อยากดูนี่
นั่งเล่นชมวิว น้ำเย็น
ไปกันนะ
วินมีปลาด้วยนี่ เห็นปลาไหม
แม่เมื่อกี้เจอปูด้วย
เหรอ
แล้วเมื่อกี้อยู่ตรงนั้นนะคนหินอ่ะ
เห็นปลาปะ
ปลาน่ารักมากเลยอ่ะอยากเล่นน้ำ
ปะเดี๋ยวเครื่องบนกันครับ
เล่นตรงนี้ไม่ได้หรอ เล่นทั้งตัวเลย
เราเอาตรงนั้นอะ นั่งโขดหิน มาจับลูกนะ
ไม่ได้มาตรงนี้
โอ้ยเราจะเล่นนะ นี่มีปลาด้วย
โอ้โหเต็มเลยวิน
ลงไปนะคะ
โอ้โหเล่นไม่ไหวหรอก
จับมือจับมือ
วิน
เย็นเจี๊ยบเลยวิน
แม่แม่เดี๋ยวว่าแม่อยากเล่นน้ำ
ไปเดี๋ยวไปตรงนู้นไงลูก
ไม่รักไม่อ่อนหนูหแล้ววันเดี๋ยวไม่สบายแม่
ไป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 
ไม่รักจะออนแล้วอ่ะ
เมื่อกี้เราเสียตังค์ไหมไม่เสีย
น้าออสน้าแมวไม่เสีย
ขึ้นมาก็ถึงเลย
แล้วแถวๆเนี้ย
นี่ไงมันตรงนู้นมันตกเยอะไง
เราไปดูนู้นปะ
ตรงนู้นมันตกเยอะ
เราไปก่อนไป ตรงนั้นเป็นแอ่ง
ไม่แต่ตรงแอ่งนี้
แล้วให้พี่เป๊กฟังเลยสิ
ตรงนี้ตรงนี้
ทางไหนทางนู้น
มามาตามมา
อ่า
ไม่เป็นไร
นี่แหละวิน
น้ำเย็นกระเด็นกระเดา
เออ
โอ้ไม่ไหวเย็นเจี๊ยบขึ้นมา
วินลุย
ว้าวไหวไหมมากเลยเธอ
ไม่จะเย็นตรงไหนเลย
ไม่เห็นจะเย็นตรงไหนเลย
เอาโอ้ยเย็นมากเลย
วางของ
เย็นแดงด้วยไง
นั่นแหละ หาสมบัติไปแล้ว ป้าลุย
โอ้
ไหวไหม
หนาว
ไหวไหมวัยรุ่น ข้างบนนู่นสูงๆเราคงไม่ได้ขึ้นไป
เปียกแล้ว
เอ้ย กูจะสวน
อืม
ป้า ป้าไปกูจะสวน
ครับ
นะครับย่าอยากขึ้นข้างบน ไปลุย ปีนนำทาง
ไหนๆมาแล้วไปให้สุด
รองเท้าเปียกไม่ไงแม่ไม่รองเท้าเปียกแม่เลย
ใช่รองเท้าเปียกเดินได้ลูกไม่จำเป็นต้องถอด
ปลาช่อนเรียกปลาช่อนเด้
ป่ะ
ไม่เลยปลาส้ม
ปลาช่อน
มีส้
ไม่ใช่ปลาส้น
มันจะมาต้องขา
เดินไปพักไปนะเพราะมันจะเหนื่อย
ปลาช่อน โอ้ยมันขึ้นบันไดสูงเลยน่ะ
นิดเดียวน่ะ
แม่
หืม
มันไม่มีหุ่นมะพร้าวเลยอ่ะ มีแต่หินมะพร้าว
ใช่ ค่อยๆขึ้น
ไม่มีรูเลย ไม่มีรูเลยไม่รู้ ไม่มีงูจงอางด้วยนะไม่มี
โอ้ยแม่กล้วย
ฮะ
กล้วยป่า
ใช่ จะพาขึ้นไปดูพาย่าขึ้นไปดูข้างบน
เฮ้ยมันสูงจังเลยว่ะ
ย่าจะขึ้นไหวไหม
แม่งูจงอางด้วยตรงแรง
สูงมากเลยอ่ะ
แม่
ฮะ
เราเล่นน้ำก่อนเลยนะ
ฮะ
เราเล่นน้ำทุกตัวเลยนะ
ไหวเหรอ ไหลบันไดเลยอ่ะ
เนี่ย
ไหวไหมคะ
ก็ไหนถึงต้องรถสุดแหละ
อุ้ยมีลิงด้วยนะนู่นน่ะเห็นลิงไหม นู่นบนผานั่นน่ะมิน
เห็น
นู่นนู่นลิงขั้นผาเห็นลิงไหมเห็นลิงไหมนั่นน่ะ
ไม่หิวข้าว
เห็นไหม
เนี่ย
นู่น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  ไปเห็นลิงยัง
เห็นแล้ว
ไปลองขึ้นเลยชั้นนี้ปะ เอาบินตาม
นึกว่ากินของแล้วเป็นกินของมาตายเลยนะ
ค่อยๆเดินนะตามองเท้าก้าว
ตารางอะ
โอ้โห แรงอะไรขนาดนั้นเหรอทุกคนชม
ไม่วินทำไมสูงขึ้นเร็วจังเลย ว่ามันสูงไปว่ะไม่ไปดีกว่า
เหรอเอาตรงนี้เนาะวินวินลงมา วินครับลงมาแล้วเอาตรงนี้นี่นี่นี่
นี่มันเอียงนะ
ฮะ เหรอ
เขาจะเล่นเล่นนะ นิดเดียวเองนะป้าบอก
ไม่ไหวอ่ะสูงจังเลยตรงนั้นนี่ขึ้นไปข้างบน
น้าแมวสู้นะ
ตาครับ
แม่น้าแมวปลา
ป้า มา
สวัสดีครับสวัสดีครับเราไม่ได้เหรอครับ
<laughs> พี่หนุ่มมาสิครับมาสิครับ
จราจรติดขัด แล้วเขาไปสิเลยมันยังเขาอยู่อ่ะ
แม่มันก็หนาวรู้อ่ะ
ไม่เอาฉันไม่ไปดีกว่าฉันอยู่ตรงนี้แหละ
ดูเด็ก เด็กเดิน
อ๋อตรง
โอ้ย นี่ถึงแล้ว
เหนื่อยวะ
เหนื่อยย่าเหนื่อย แต่สวยนะ
ไม่ เหนื่อยเลย
วินไม่เหนื่อยเลยแต่วินอย่าเดินริมลูก น่ะถึงแล้ว
เล่นน้ำได้เลยใช่ไหม
แต่อย่าลงมาเดี๋ยวเราลงมาเล่นข้างล่างเนาะเรามาชมความสวยของเขาก่อน
ตรงนี้เล่นไม่ได้หรอก
แม่อุ้ม
อ้าวอุ้มไหนนี่ถึงแล้วนี่
ไม่อยากให้แม่อุ้มมาก
เพื่อน
แม่อุ้มเร็วๆ
โหแม่อุ้มไหวเหรอ
อุ้ยยาดมไม่มีกลิ่น อะไรครับกัน โอ้ยแค่ไหวไหวเหรอ
ได้แล้วเด็กก็อุ้มไหวไหว ปุ๊บปุ๊บ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
หมดแล้วนะครับ
ความแข็งแรงของแม่ ใช้ได้เลย ถึงแล้วไป ไม่ลง แค่ตรงนี้
อ้าว <laughs> ไม่อุ้มแล้ว
ถึงแล้วอยู่ตรงนี้ก่อนลูก แม่ ย่าอยู่ไหน
แล้ว อยากเล่นน้ำข้างล่างแล้ว
จ่ายเดี๋ยวลงไปเล่นล่างนะครับเดี๋ยว รอย่าก่อนแป๊บนึง ย่าต้องพักเหนื่อยก่อนนะ
ไม่อยากแล้ว
แล้ว มา
นะพี่จับ
จึ๊ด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 
ไม่กลัวความสูง
แล้วก็ลงกันมาแล้วครับเด็กก็ขี่คอ ในที่สุดก็ไปถึงข้างบนยอดน้ำตกสา
แค่เก่งแล้วแค่อย่าเพิ่ง
สวัสดีค่ะ
ริกา
มีน้องอยู่ด้วยนี่ อย่าประมาท
สบายนะแมว แล้ว
จะเข้ามันลำบาก
ตรงเมื่อกี้เนี่ยดีกว่าที่เรานั่ง
ตกข้างบน
ที่น้องเขาบอกขอน้ำเหรอ
ส่วนมันเป็นลม
เขาบอกว่าไง
เขาบอกขอซื้อต่อหน่อย แต่ไม่ต้องเราเอาไปเลย
แล้วช่วยขึ้นไปทำ
ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ เข้าถูกนะ วินอยู่ไหนเนี่ยเอ๊ะนี่นะ
อยากเล่นน้ำแล้ว
นั่งตรงนี้ไหมหรือว่า
ตรงนี้มันลงลำบากนะ
เหรอ
ไปตรงที่เราเล่น
แพ้ไม่ต้องถ่ายแล้ว
ว้าว มันคือรากไม้ลูก คืออะไรอ่ะ
อยากไป
คือรากไม้ใช่ไหม
ใช่
ย่าอยู่ทางเดิน
ไม่ได้มีแค่ตัวกลางเลยอ่ะ หน่อย
เหนื่อยไหม
ขอจ้า
กล้า
ขอแล้วกันนะ หน่อย ไปก่อนนะ ไป
<laughs> อย่า
บ๊ายบายก่อนจบคลิปอ่ะ
มาเอาเนี่ยเดี๋ยวจะไปที่ไหนต่อคะ
เดี๋ยวจะพาไปที่น้ำตกลางรองนะคะ อย่าลืมติดตามนะคะ
อีกที่หนึ่งใช่ไหม
ใช่ค่ะอีกที่หนึ่งค่ะ
โอเคเดี๋ยวไปพบกันที่นางรองครับ
ค่ะ